อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมก็กำลังจะออกไปที่บขสนะครับไปรับนกตัวใหม่นะครับที่ผมสั่งมาเนาะสำหรับสายพันธุ์ของนกตัวนี้เนี่ยผมจะยังไม่บอกนะครับว่าเป็นพันธุ์อะไรทุกคนก็รอดูกันในคลิปนี้นะครับว่าน้องตัวใหม่ที่ผมจะไปรับเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับผมเดี๋ยวทุกคนรอติดตามกันเนาะว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับผมเดี๋ยวผมขอขับรถออกไปรับน้องก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เรารับน้องมาถึงบ้านแล้วนะครับน้องก็อยู่ในถุงตัวนี้นะครับโอเคทุกคนอาจจะแบบได้เห็นแวบๆแล้วนะครับว่าเป็นนกอะไรเนาะโอเคเดี๋ยวเรา เอาน้องออกมาจากถุงแล้วก็มาให้ทุกคนดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ นี่ฮะ เขาก็ อยู่ใน กรงนี้นะครับผม เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดขอบตาสี double yellow นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดเอาน้องเขาออกมาจากกรงก่อนเนาะแล้วเรามาดูกันข้างนอกนะครับผม นี่ นี่ฮะจะเป็นเจ้าน้องเลิฟเบิร์ดนะครับผมก็ตอนนี้น้องก็อายุอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณสามสิบวัน อายุประมาณสามสิบวันนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาน้องเขาออกจาก กรงนะฮะ นี่ครับออกมาแล้วนะครับเจ้าเลิฟเบิร์ด ก็อย่างที่ผมบอกเนาะน้องเป็นสี double yellow นะครับก็คือหัวสีส้มตัวสีเหลืองแล้วก็ปากของน้องเนี่ยก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมน่ารักมากๆสำหรับเลิฟเบิร์ดเนี่ยมันก็จะเป็น นกแก้วที่เป็นนกแก้วขนาดเล็ก นะครับมีมีความสวยงามนะครับมีหลายสี มีทั้งสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนะครับ ชื่อสีก็จะแบ่งๆตามสีนะครับผม อย่างตัวนี้ก็เป็น double yellow เนาะ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ดูสิ น้องอายุแค่หนึ่งเดือนเองนะครับทุกคนก็ตอนนี้ทางร้านเขาอ่ะ ป้อนนะครับป้อนอาหารมา ให้น้องแล้วนะครับก่อนจะส่งเนาะ ก็ป้อนอาหารมาเต็มท้องแล้วนะครับแต่ว่าร้านเขาบอกว่า เราอ่ะควรป้อนอาหารให้น้องเขาอีกทีตอนประมาณห้าโมงนะครับหรือว่าจนกว่า อาหารในกระเพาะน้องเนี่ยเขาจะแบบ ย่อยหมดนะครับผมถึงจะป้อนอีกทีเนาะ ดูสิ ดูสีต้วมเตี้ยมมากเลยครับทุกคน <laughs> โอเค เราก็จะมา เลี้ยงน้องเขาให้โตขึ้นมาเป็นนกที่แข็งแรงนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็สั่งอาหารลูกป้อนมาแล้วแหละเนาะ มีอาหารลูกป้อนอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกอะผมว่าจะให้ทางร้านเขาส่งมาให้เลย แต่ว่าเขาบอกว่าควรมีอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าน้องยังแบบยังกินเองไม่ได้ ยังแทะเองไม่ได้นะครับ ผมก็เลยโอเค ยังไม่สั่งมา แต่ว่ารออาหารมานะฮะ ก็เลยพออาหารมาปุ๊บ ก็เลยสั่ง ให้เขามาส่ง แล้วก็ไปเอาที่บขส.นะครับผม สำหรับชื่อเนี่ยน้องตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ น้องเขาก็ดูแข็งแรงดีนะครับผม ดูแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่พิการนะฮะ เป็นเลิฟเบิร์ดแบบขอบตาเนาะ ก็จะตัวเล็กกว่าเลิฟเบิร์ดแบบไม่ขอบตานะครับ อืม ชื่ออะไรดีอะทุกคน ชิ โอเค เดี๋ยวเรา เอาน้องเขาเก็บไว้ในกรง แล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับ เรามา ป้อนอาหารน้องเขากันนะ เดี๋ยวเราจะมาลองป้อนอาหารน้องเขาครั้งแรกนะ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เคยแบบป้อนอาหารนกนะครับผม นี่จะเป็นครั้งแรกของผมเลยที่จะแบบได้ลองป้อนอาหารนกเนาะ นี่นี่ก็เป็นลูกใหม่ของเรานะครับ ดูสิน้องเขาเหมือนอยากเล่นกับเราอยู่เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ เพื่อมาป้อนอาหารเจ้าน้องตัวนี้กัน ไปเลย โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงห้านาทีเนาะ ผมก็จะมา ลองป้อนอาหารเขากันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ชงเลย โอเคเดี๋ยวผมชงอาหารให้นี่น้องก่อนละกัน ตัวนี้จะเป็นน้ำร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นถ้วยที่ผมจะมาใช้ผสมอาหารเนาะ แล้วก็ จาก เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่า เขาอ่ะป้อนแบบใช้ช้อนเนาะ ผมก็เลยไปหาช้อนกาแฟนะครับ แล้วก็เอาครีม ครีมเนี่ยดัดให้มันเป็นปากแบบเนี้ย นะครับ เนี่ย นะครับ ให้มันรับกับปากของนกเนาะ มันจะมีแบบช้อนที่เอาไว้ป้อนอาหารลูกป้อน โดยเฉพาะที่แบบเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้แหละนะ ผมก็ ดี ไอ วาย เอา นะครับ ด้วยการใช้ครีมบีบเอานะครับ มันก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้แหละ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นน้ำ น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อน โอเคมา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ผสมอาหารให้น้องนะครับ เริ่มจากเทน้ำร้อนลงไป นะครับ นี้น่าจะยังร้อนไปสำหรับ สำหรับน้องนะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะอาหารลูกป้อนเนี่ย ต้องอุ่นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เย็นนะ ต้องแบบอุ่นๆ แต่ก็ไม่ได้เย็นนะครับผม โอเค เรามาแกะกันเลย โอเค นี่นะฮะ สำหรับอาหารก็จะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราใช้ช้อนตัวนี้แหละ ตักเข้าไปเลย สักสองช้อนน่าจะได้อยู่นะ โอเค อู้ กลิ่นหอมนะครับผม กลิ่นแบบ กลิ่นข้าวโพดอะ เนาะ กลิ่นแบบกลิ่นข้าวโพดเลย มันต้องเหนียวขนาดไหนอะทุกคน ผมว่าได้ปะ ประมาณนี้แหละ อยากกินยัง หึ อยากกินยัง ออกมาเร็ว หิวยัง หิวยัง ไม่ยอม ไม่ยอมลง กลัว อ่า ลง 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 ไม่มีใครทำอะไร ลง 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 เอาไม่ลงงี้แล้วจะผสมอาหารให้ยังไงล่ะเนี่ย จะป้อนยังไงล่ะเนี่ย อ่ะ ลงก่อน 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 หิวยัง หิวยัง อ่า เหมือนน้องเขาจะหิวแล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองเช็คอาหารก่อนว่ามันร้อนเกินหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้เหมือนน้องเขาจะอยากกินแล้ว แล้วก็อาหารก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองป้อนเขาเลยแล้วกัน ฮะ เอายัง อ่า เขาโชกนะครับผม อร่อยไหม โอ้ อร่อย อ่ะ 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 ยำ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  <laughs> เราต้องประคองคอเขานะครับ ต้องพยายามประคองที่คอของเขา โอ้ กินเก่งซะด้วย วินี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผม ทุกคนที่แบบผม ได้แบบป้อนอาหารนกอะ่ะ <laughs> อร่อยไหมลูก อ่ะ กิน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  อิ่มยัง อิ่มยัง อีกเหรอ อ่ะ กินเก่งจัง เช็ดปากหน่อยเร็ว อ่ะ เช็ดปาก <laughs> อร่อยไหม อิ่มยังเนี่ย ไหนดูสิ ได้อีก ได้อีก อ่ะ มัมมัม อืม อร่อย อร่อยไหม อร่อยครับ <laughs> เอาอีกไหม แน่นแล้วนะ เอาอีกเหรอ <laughs> อ่ะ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  ให้ก็ได้ เริ่มจะแบบ เริ่มจะไม่ค่อยกินแล้วนะทุกคน น่าจะอิ่มแล้วนะ น่าจะอิ่มแหละ แน่นแล้วเนี่ย ดูสิ เต็มเลย <laughs> โอเค ผมว่าน้องเขาน่าจะอิ่มแล้วแหละนะครับ อิ่มแล้วเนาะ ไป โอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้น้องเขาก็อิ่มแล้วนะ เต็มพุงเลย แน่นตับเลย <laughs> นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอาน้องเขากลับลง ตะกร้าเนาะ ผมก็ให้น้องเขามาอยู่ในตะกร้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มันก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็พาทุกคนไปรับนกตัวใหม่นะครับ ก็คือเจ้าเลิฟเบิร์ดตัวนี้นะครับ ดูสิน้องเขามองเรา อะไรอะหิวอีกเหรอ <laughs> พอแล้ว เต็มแล้ว ไม่ต้องร้องกินแล้ว โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ตรงข้างล่างนะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ไวๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย